มหาวิทยาลัยนะฮะจะว่าเป็นอีกสถาบันแห่งหนึ่งที่หลายคนนะฮะตั้งหน้าตั้งใจที่จะเข้าไปเรียนต่อ และก็หวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆครูอาจารย์รวมทั้งการศึกษาที่ดี สามารถสร้างอนาคตได้ วันนี้นะทางช่องจึงรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องราวของมหาวิทยาลัย จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของ PjMok Channel นะฮะจาก part สิบ ความแตกต่างระหว่างมัธยมกับมหาวิทยาลัยนะฮะจึงมีคน request เข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าพี่หมอครับแล้วมหาวิทยาลัยอะไรบ้างที่ดีที่สุดในประเทศไทย วันนี้นะทางช่องจึงขอนำเสนอเกี่ยวกับ สิบ อันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศไทย จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูจากอันดับที่สิบก่อนเลยแล้วกันนะฮะและต้องบอกก่อนนะครับว่าทางช่องได้รวบรวมข้อมูลมาจาก Nation ที วี ด้วยนะฮะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย อันดับที่สิบนะฮะมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ อันดับที่เก้า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อันดับที่แปด มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อันดับที่เจ็ด มหาวิทยาลัยขอนแก่น อันดับที่หก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะฮะ อันดับที่ห้า พระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบัง อันดับที่สี่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อันดับที่สาม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันดับที่สอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และมาถึงอันดับที่หนึ่งนะฮะ นั่นก็คือมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเอง และนี่ก็คือ สิบ อันดับมหาวิทยาลัย ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยยังมีมหาวิทยาลัยอีกมากมายนะฮะที่เปิดให้บริการการเรียนการสอนและเพิ่งเปิดใหม่ด้วย ดังนั้นแล้วนะฮะอาจจะยังไม่ติดอันดับนั่นเอง อย่างเช่น มหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายอะไรแบบนี้นะฮะ นอกจากนี้นะยังมีมหาวิทยาลัยราชภัฏอีกมากมายที่เปิดให้บริการ ดังนั้นแล้วนะฮะใครที่กำลังเรียนราชภัฏอยู่ หรือมหาวิทยาลัยอื่นๆอยู่แล้วไม่ติดอันดับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะฮะ เพราะการเรียนการสอนบางครั้งไม่ได้อยู่กับสถาบันครับ จะอยู่กับตัวผู้เรียนมากกว่าเอาเป็นว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์ ใช่กดแชร์ หรือชอบมากๆฝากกด Subscribe กันด้วย ถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ